สวัสดีครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับแหมเราพูดกันหลายรอบแล้ว ถ้าคุณไม่กดเนี่ย เราก็จะไม่ค่อยมีกำลังใจนะ แต่ถ้าคุณกดเมื่อไหร่ปุ๊บ เรามีไฟเต็มร้อยกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของการทายนิสัยจากเลขวันเกิดนะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าในเรื่องนี้เป็นแบบโหราศาสตร์แบบเขาเรียกว่าเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ต้องซีเรียสมากนะครับผมแต่ก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคนที่เกิดวันที่หนึ่งวันที่สิบ สิบเก้าและยี่สิบแปดนะครับเขาบอกกันว่าคนที่เกิดในสี่วันนี้เนี่ยจะต้องแบบมีความเป็นผู้นำเป็นคนที่แบบชอบให้คนตามใจนะแล้วก็ถ้าคุณยกย่องเขานะเขาพร้อมจะดูแลคุณนะครับ ต่อมานะครับในวันที่สอง สิบเอ็ด ยี่สิบและยี่สิบเก้านะครับเขาบอกว่าในสี่วันนี้เนี่ยคนเนี่ยจะเป็นนิสัยน่ารักขี้อ้อนเอาใจเก่งนะครับแล้วก็เป็นผู้ตามที่ดีนะแต่ว่าเออมีปัญหาอะไรชอบเก็บความลับไว้กับตัวเองคนเดียวนะจ๊ะ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับคนเกิดสีวันนี้ก็เอออย่าเก็บความลับไว้มากนะเดี๋ยวมันจะเหมือนแบบอัดอั้นตันใจเปล่าๆนะครับ โอเคต่อมานะครับผมก็เป็นวันที่สาม สิบสอง ยี่สิบเอ็ดและสามสิบครับสำหรับคนที่เกิดในสี่วันนี้เขาบอกว่าเป็นคนที่ไม่ชอบพึ่งใครชอบพึ่งตนเองแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะไม่เป็นคนที่ไม่ชอบความโรแมนติกนั่นแหละแค่นั้นเองเลยครับ ต่อมาครับคนที่เกิดวันที่สี่ สิบสาม ยี่สิบสองและสามสิบเอ็ดนะครับ เขาบอกว่าคนที่เกิดในสี่วันนี้เนี่ยเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวมีความมั่นคงและก็เป็นคนที่เหมือนแบบต้องการความรักจาก แฟนตัวเองเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับง่ายๆคือเป็นคนขี้อ้อนนี่แหละก็อยากให้แฟนตามใจเขาสักหน่อยนะครับ ต่อมานะครับคนที่เกิดวันที่ห้า สิบสี่และยี่สิบสามนะครับสำหรับคนที่เกิดวันที่ห้าวันที่สิบสี่และวันที่ยี่สิบสามเขาเป็นคนใจร้อนแล้วก็เห็นเรื่องงานกับความสำเร็จนะมาเป็นเรื่องหลักนะแต่รักเป็นเรื่องรองดังนั้นใครที่เป็นแฟนเขาจะต้องตามทำใจสักหน่อยนะเพราะเขาว่ามันแบบคนที่มุ่งกับงานเป็นหลักนะแต่เขาไม่ได้นอกใจคุณนะครับ ต่อมาก็เป็นวันที่หก สิบห้าและยี่สิบสี่นะครับคนที่เกิดสามวันนี้เขาบอกเป็นคนที่มีเสน่ห์เนื้อหอมแล้วก็เขาเรียกว่าหัวกระไดไม่แห้งนะครับผมแล้วก็มักจะมีปัญหาเรื่องของเพศตรงข้ามเพราะว่าแบบ เจ้าชู้ประมาณนั้นก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นคนที่เกิดวันที่เจ็ด สิบหกและยี่สิบห้าครับเขาบอกคนที่เกิดสามวันนี้เนี่ยเป็นคนที่เหมือนแบบรักต้องทุ่มเทรักต้องแบบมุ่งมั่นให้สุดชีวิตแล้วก็ทำเพื่อความรักอย่างเต็มเปี่ยมไปเลยนะครับแหมใครที่ได้แฟนสาววันนี้ก็อาจจะโชคดีนะเพราะว่าเขาจะติดคุณงอมแงมเลยทีเดียวครับติดเหมือนติดการพนันไปเลยนะครับ โอเคครับต่อมาก็เป็นวันที่แปด สิบเจ็ดและยี่สิบหกนะครับเขาบอกว่าคนเกิดสามวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนเหมือนแบบสายเปย์นะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะรักๆเลิกๆอยู่บ่อยๆเป็นคนที่เขาเรียกว่าเวลารักเนี่ยก็จะแบบ เขาเรียกเป็นคลั่งอะไรง่ายแต่ก็หน่ายเร็วอะไรนี้นะและที่สำคัญคือเขาเป็นคนเจ้าชู้ด้วยนะ สุดท้ายนะครับสำหรับคนเกิดวันที่เก้า สิบแปดและยี่สิบเจ็ดนะครับสำหรับคนที่เกิดในสามวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยภาพลักษณ์ที่ดูดีดูมีแบบดูเขาเรียก ดูเท่ดู smart นะครับอืมแล้วก็ในเรื่องของความรักเนี่ยชอบให้คนมาคอยเอาดูแลใจใส่นะครับ โอเคครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆ ต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ